วันนี้ช่องครูกวาง ชาแนล นะคะนำเสนอพยัญชนะนะคะ ที่ออกเสียงซ้ำกันนะคะขอนะคะ ออกเสียงขอ ก็จะมีขอไข่ ขอขวดนะคะ ออกเสียงคอนะคะ คอควาย คอคน คอระฆังนะคะ ออกเสียงถอนะคะ ก็จะมีถอถุง ฐอฐานนะคะ ออกเสียงชอนะคะ ก็จะมีชอช้าง ชอเชอนะคะ ออกเสียงยอนะคะ ก็จะมียอยักษ์ ยอผู้หญิงนะคะ ออกเสียงดอนะคะ เวลาอ่านออกเสียงดอ ก็จะมีดอเด็ก ดอชฎานะคะ ออกเสียงตอ ก็จะเป็นตอเต่ากับตอประตักนะคะ ตอนะคะ ออกเสียงทอนะคะ ทอทหาร ธอธง ฒอผู้เฒ่านะคะ ออกเสียงนอนะคะ ก็จะมีนอหนูนะคะ นอ กับเสียงณอเณรนะคะ นอนะคะ ออกเสียงพอนะคะ พอพาน ภอสำเภานะคะ ออกเสียงรอนะคะ ลอลิง และก็รอจุฬานะคะ ออกเสียงสอนะคะ เวลาอ่านออกเสียงสอก็คือสอเสือ ศอศาลา และก็ษอฤๅษีนะคะ วันนี้ช่องครูกวาง ชาแนล ก็นำเสนอพยัญชนะที่ออกเสียงซ้ำกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่รับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ